การละครั้งหนึ่งใน My Life ครับ เอาแล้วนะ
อืม
<laughs> มันมีหิ่งห้อยอยู่ฝูงหนึ่งครับ อาศัยอยู่ในดินแดนที่อุดมสมบูรณ์แถบชายแดน ซึ่งก็มีบ้านคน แน่นอนบ้านเขาก็ต้องมีศาลพระภูมิอะไรเงี้ยนะเพื่อความเป็นสิริมงคลของบ้าน
ชายแดน
ชายแดนชายแดน
แถวไหนอะ
ที่มัน ฝั่งเนี้ยแถวฝั่งเนี้ยอ่าฝั่งเนี้ยนะครับอ่าโอเค ใส่เสื้อตัวนี้มาล่อมุกเลยเหรอ
มันมันอยู่บนสุด
อ๋อ
ที่พับไว้
อ๋อหยิบขึ้นมาก็ใส่มาเลยโอเคโอเค ก็ปรากฏว่า เขาเบื่อหิ่งห้อยเขาเบื่อต้นลำพูเหลือเกิน เขาก็เลยไปอาศัยอยู่ใน ศาล ก็เป็นศาล ศาล ศาลโบราณโบราณนิดนึงอะเนอะมันสลัก
ศาลอุทธรณ์
สะไม่ไม่เฮ้ย
อ๋อไม่นั่นนั่นฎีกาไปแล้วขอโทษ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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะ อืม ศาลอาญา เพื่อสำหรับนักการเมือง
อ่า
<laughs> คือเป็นศาลมันก็ทำได้สลักสลาเนอะเป็นหินทรายเป็นศิลาแรงเป็นอะไรเงี้ยศาลใหญ่นะ
อ๋อ
หิ่งห้อยก็ไป อยู่กันที่นั่นนะนะครับและแน่นอนพอตกกลางคืนใช่ไหมหิ่งห้อยที่มันรวมกันมันก็สว่างวาบวาบวาบใครที่เดินผ่านไปผ่านมาก็บอกอุ้ยศักดิ์สิทธิ์จังเลยศาลแห่งนี้
อืม
ก็เลยมากราบไหว้บูชา
อืม
ขอเลขขออะไรไปนะตามภาษาที่นะ
ชาวบ้าน
ชาวบ้านชาวบ้านที่แบบมีความหวังทุกสิบห้าวันอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
ขอหวยว่างั้น
ขอหวยกัน ถูกไว้เฮ้ย ถูกหลายๆงวดหลายๆงวดอ้าวเหมือนเป็นการต้องมา ถวายน้ำแดงละอ่าต้องมีน้ำแดง
อืม เอาผ้ามาผูก
ผ้ามาผูกสารเสริญเนี่ยเจ้าของบ้านเขาก็ ก็โอเคนะเขาก็ใจดีนะให้ทำอะไรทุกอย่างนะตั้งแต่หิ่งห้อยมาเขาอนุญาตหิ่งห้อยแล้วนะ
สม ถามแป๊บหนึ่ง
ครับ
ทำไมศาลพระภูมิ ต้องดื่มน้ำแดง
คือคนที่ถวายคนแรกอ่ะ
เป็น เป็นโค้กได้ป่ะ
ไม่
ได้ได้
ช่วงนั้นน้ำแดงมันขายไม่ดี
ใช่
อ๋อ
คนที่ถวายคนแรกอ่ะ
เออ
เป็นเจ้าของโรงงานน้ำแดง
อ่า
เท่านั้นเองง่ายอันนี้ง่าย เป็นเรื่องง่ายๆนะครับ แต่นี้ไม่รู้เขาไปติดมาจากไหนนะชาวบ้านเนี่ยเขาก็เลยเอาพวก ไม่รู้เลยนะ เป็นชุดไทยอ่ะนึกออกว่าเห็นแขวนเต็มเต็มเลย
อืม
โอ้ยแขวนเต็มศาลเลยมีต้นไม้เลยแถวนั้นก็เอาไปช่วยแขวนแขวนแขวนโอ้ยเป็นชุดไทยเต็มไปหมดเลยนะครับ เจ้าของบ้านที่อยู่ตรงนั้นเออน่าสนใจเว้ย
สวยดี
สวยดีสวยดี ให้เปิดร้านเช่าชุดไทยเลย
อืม
เออจะได้ใครมาแก้บนหรือมาทำอะไรเนี่ยที่ศาลนี้ก็เลยได้ได้ไปประโยชน์ไปด้วยคนมาเยอะหิว
อืม
ทำผัดไทยขาย เจ๋งว่าเจ้าของบ้านก็คิดอะไรแบบสุดยอดเลยนะ
อืม
Marketing ดีเขาเรียก
marketing ดีนะทำผัดไทยขายดีขายดีมากเลยนะแล้วก็ยังมีอย่างอื่นที่เกี่ยวกับมวยไทยอะไรเงี้ยมีมาโชว์แก้บน
อ่า อ่า
ลำไทยแก้บนมวยไทยแก้บนชุดไทยให้เช่าผัดไทยขาย
อ่า
ครบเลย
อ่า
เฮ้ยหิ่งห้อยเห็นแล้วแบบรู้สึกอืม เรานี่เป็นสำคัญมากเลยนะ
อืม
ทุกคนมากราบมาไหว้เราบูชามามาเจ้าของบ้านมันยัง ยอมเราเลยอะ
อืม
แล้วก็ลุกล้ำไปเรื่อยๆนอกจากศาลแล้วก็เข้าไปข้างรั้วบ้านเข้าครัวเข้าไปกึ่งกึ่งริมริมประตูห้องนอนแล้วนะ เข้าไปในช่องแอร์เข้าไปโอ้โหสารพัด
เข้าไปในช่องแอร์ ช่องอานม้า ห้องอะไรอีก
ช่องเมกแล้วต้องไปเรื่อยๆแล้วเงี้ยต้องไปเรื่อยๆแล้วโอเค
อ่า
หลายๆช่องครับมันมันเข้าไปลุกลุกไปหลายๆช่องนะอืมเจ้าของบ้านก็ยังใจดีไงไม่รู้ว่า
อ๋อ
โดนยึดแล้ว
อืม
อืม
โดนยึดแล้ว
เอาไปหมดเลยสิ
หิ่งห้อยมันเอาไปหมดเลย
ชุดไทย
ชุดไทยมันก็เอาไปบอกของมัน
เออ
ลำไทยก็บอกของมัน
นั่นไง
มวยไทยก็บอกว่าของมัน
อืม
ผัดไทยขนาดผัดไทยยังบอกว่าของมันเลย
อืม
หิ่งห้อยมันเรียกยากอะสิผัดหิ่งห้อยมันเรียกยากนะ
สุดท้ายไงรู้ไหม
ฮะ
เจ้าของบ้านไม่ให้
เออ
แต่สิ่งที่ได้ไปหิ่งห้อย ได้เพื่อไทยไป เฮ้ยเอฟเฟกต์เหมือนรถพยาบาลไม่เอานะลูก ที่เดียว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 
ตอนตอนนี้มันคงไม่อยากได้แล้วล่ะ
ฮึกเหิม หิ่งห้อยมันฮึกเหิม รู้สึกว่าตัวเองเฮ้ยมีกำลังกล้าแข็งมากเลย เพราะว่าลูกๆมันแต่ละคนนี้นะแต่ละตัวที่บินบินเลยนะ มันคุมหลายที่มากเลย
อืม
คุมนู่นคุมนี่คุมสื่อสารคุมอะไรเงี้ยนะ
เออ
สื่อสารของหิ่งห้อยนะ
หิ่งห้อยนะ
เออแต่ตอนเนี้ยดี้เคยได้ยินไหมว่าสถานที่ไหนที่มันอุดมสมบูรณ์มากๆมันจะมีสัตว์อยู่สองประเภทเท่านั้นนะที่อยู่ตรงนั้นโดยแบบ
ที่เป็นสัญลักษณ์
สัญลักษณ์มากๆหนึ่งคือหิ่งห้อยแน่ๆคือถ้ามีสารเคมีมีขยะมีอะไรหิ่งห้อยไม่อยู่
หิ่งห้อยไม่อยู่
ไม่อยู่ไม่ชอบนะครับกับสัตว์เลื้อยคลานอีกประเภทหนึ่งชอบอยู่สวนลุมเต็มเลย
หิ่ง หิ่งเฮีย
เออชื่อนี้ดีนะน่าสนใจเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอยืมเดี๋ยวขอยืม
อืม อ่า
นั่นก็คือตัวเหี้ยครับตัวเหี้ยยังชอบมันชอบอยู่ตามที่มันอุดมสมบูรณ์มากๆนะครับ
โอ้วันก่อนยังเห็นขึ้นมาสองตัวเลย
กลัวไหม
ฮะ
กลัวไหม
กลัวไหม
เออในฐานะเป็นมนุษย์คนหนึ่งเห็นปั๊บ <laughs> มีสะดุ้งโหยงมีอะไรไหม
มันกลัวคน
รู้ล่ะ ฉันถามว่าแกกลัวมันไหม
ไม่กลัวหรอกน่าเอ็นดูออก
ไอ้นี่ผิดมนุษย์ไปว่ะ แต่ถามคนส่วนใหญ่นะ
อืม
กลัวสัตว์เลื้อยคลานประเภทนี้ อาจจะ
อ๋อแต่กัด ถ้ากัด ก็เป็นแผลเอากลัวก็กลัว
มันกลัวอะไรบ้างวะนอกจากเมียนะไม่ได้กลัวอะไรเลยใช่ไหม
อ่ะ
คือ หิ่งห้อยมันเห็นแล้วว่า สัตว์ประเภทนี้คนกลัวฉะนั้น คนไม่กลัวหิ่งห้อยแต่กลัวเหี้ย เห็นแล้วตกใจทุกทุกครั้ง มันก็เลยอยากให้คนกลัวมันบ้างนอกจากเปล่งแสงแวบๆแล้วเนี่ย มันมีความคิดอยู่อย่าง ต้องมีสัญลักษณ์ของไอ้ตัวเนี้ยอยู่บนตัวมัน
หึ
มันเลยฆ่าเหี้ยทั้งหมดเลย
อืม
ลอกหนัง
อืม
เอามาแปะตัวเอง
แล้วก็
แล้วสถาปนาชื่อที่ดี้เขาบอกเมื่อกี้ หิ่งเหี้ย